สวัสดีครับจากเพจร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งกระจกนะครับ บ้านพี่เอ๋นะครับ ซอยรามคำแหง 186 หมู่บ้านปรีชา 9 นะครับ ด้านล่างก็ใส่ กระจกวงกบไม้นะครับเป็นกระจกเขียวสายตัดแสง นะครับบานตายด้านหน้า ส่วนประตูนะครับจะติดเป็นกระจก ลอนใส่ 5 มิลนะครับ ใส่กระจกลอนใส่ 5 มิลเดี๋ยวเราไปชมด้านใน บ้านกันนะครับ ตอนนี้ด้านในบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะติดเป็นประตูสวิงนะครับ ใส่เป็นกระจกบานตายโค้งนะครับ แล้วก็กระจกบานตายโค้งด้านข้างของประตูนะครับ ตอนนี้เป็นอลูมิเนียมสีอบขาวนะครับ หนา 1.2 มิล กระจกเขียวใส 6 มิลนะครับ แล้วก็พร้อมที่ซอยเป็นรูปฟักตารางนะครับ ดูให้มีความโมเดิร์นขึ้นมา เดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 กันนะครับ ชั้น 2 ก็จะติดเป็น กระจกตามแบบปูนนะครับ ก็จะเป็นกระจกบานโค้ง ลักษณะนี้ กระจกบานโค้งนะครับ เป็นซอยเป็นบานตายนะครับ แล้วส่วนด้านซ้ายเนี่ยทำเป็นแบบ สวิง ด้านข้างนะครับผม พร้อมใส่กระจกบานตายวงกลมไม้นะครับ วงกบไม้ แล้วเราไปชมห้องหลังกันนะครับ ห้องด้านหลังนะครับก็ใส่เป็นกระจกบานเลื่อนสลับนะครับ ซอยลูกฟัก เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ติดตั้งพร้อมมุ้งลวดนะครับ จะมีมุ้งลวดในตัว มุ้งลวดก็ไม่ได้ใส่เส้นกลางนะครับ เพื่อความโล่งโปร่งสบายตานะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นบาน บันได นะครับ อันนี้เป็นบานตายบันไดใส่เป็นบานตายนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เพจร้านพรประสิทธิ์การช่างนะครับ หรือ รับชมผลงานเพิ่มเติมได้ช่อง ทาง YouTube นะครับ ร้านพรประสิทธิ์การช่างเหมือนกันนะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่เอนะครับ ที่ไว้วางใจให้ทางเรา มาติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะครับผม วันนี้ทางร้านพรประสิทธิ์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ